สวัสดีครับผมไผ่เมียนายนะครับวันนี้หลังเลิกงานนะครับเวลาตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นนะครับ ก็จะมาหาตกปลากด นะครับปลากดเหลืองนะครับไม่รู้จะได้ตัวไหม เหยื่อวันนี้ผมใช้เป็นตับหมูนะครับลองเปลี่ยนบ้างครับ ว่ามันจะกินไหมตับหมูนะครับ ตับหมูก็เอา หมักกับน้ำปลาแล้วก็รสดีครับไม่ถือว่าหมักครับผมใส่ไปเมื่อกี้นี่เอง สำหรับหมายก็ นี่ครับ เป็นฝายนะครับที่วันนั้นที่ใช้ปลาร้าตกนะครับ นี่แหละครับ จะมาลองดูกันครับ เดี๋ยวดูเหยื่อผมก่อนนะครับ นี่ครับสำหรับเหยื่อเป็นตับหมูนะครับตับไก่หาซื้อไม่ได้ครับมีแต่ตับหมูไส้ปลาก็หายากเดี๋ยวนี้ มาลองตับหมูดู มาดูว่ามันจะกินไหมนะครับ ติดตามชมกันครับ ลองมาดูครับ ครับ แต้มครับผมตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวไม่ใหญ่นะตัวนี้หนึ่งแต้มสำหรับเหยื่อตับหมูนะครับตับหมูตับหมู โอเคครับผมมัน <laughs> ตัวที่สองขึ้นมาแล้วครับ นี่นะครับ เหยื่อยังอยู่ในปากอยู่เลยครับตับหมูครับตับหมู โอ้โหสองแต้มแล้วครับไม่กี้ขาดอุ้ยอยากเจอตัวจริงๆเลยมันจะใหญ่ขนาดไหนวะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับมากับไม้สวยๆครับ ลงตรงร่องน้ำนี่แหละครับ ดูซิจะมีตัวไหม ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ วัดสวนครับ ติดนะครับเดี๋ยวปลาขึ้นก่อนนะครับ นี่นะครับปลาครับผม ลองไปใช้ก็ได้ครับแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วก็ส่งไปนิดหน่อยครับแล้วก็วัดสวนนะครับ ติดชัวร์ครับ ตัวแล้วครับ ตัวนี้สวยเลยครับใหญ่ครับ ไซส์พองามครับ โอ้ เหลือง สวยครับ ตับหมูครับตับหมูสดครับผม นี่นะครับก็ใส่ไอ้น้ำปลาไปแล้วก็ใส่ รสดีไปนะครับผมไม่รู้ผมใส่ไปอย่างนั้นแหละ <laughs> ผมไม่มีเหยื่อครับหาไม่ทันครับเพิ่งเลิกงานก็ไปที่ร้านเขียงหมูว่าขอซื้อตับหน่อยนะครับก็มาใส่ก็ลองมั่วดูครับกินครับผมกินนี่แต้มที่4แล้วครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวชมกันต่อนะครับ <laughs> รู้สึกเหมือนปลาตอดนะเนี่ย ไม่ติด อย่างอ้วน ดูพุงมันโอ้โหอย่างอ้วน ไม่ได้ติดคีบนะครับติดปากนะครับตัวนี้แต่มันเอาไปพันตรงคีบเฉยๆครับ <laughs> ใหญ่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 ตัวนี้ใหญ่ สวยเลยเนี่ยครับผม หมายธรรมชาติ แต่ยุงเริ่มเยอะแล้วครับเนี่ย ผมจะอยู่ถึงกี่โมงก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ครับผมสำหรับหมายนี้ผมก็พอแค่นี้กันนะครับมันเย็นแล้วครับบรรยากาศมันเริ่มวิเวกวังเวงแล้วครับอยู่คนเดียวครับ นี่โอ้ป่า มันเสียวๆครับผมถ้ามีเพื่อนมาก็โอเคอยู่ครับอยู่นานอยู่ ปลาก็ได้อยู่1 2 3 4 5 6ตัวครับผม ก็ประมาณเวลาตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงเย็นนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งครับช่วงนี้มันทุ่มหนึ่งก็ตะวันยังไม่ค่อยตกเลยนะบ้านผมอะช่วงนี้ครับผม ครับสำหรับ ยังไงก็ขอ ลาเพียงแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับไผ่เมียหน่ายนะครับช่องตะเพียนทองนะครับเข้ามาชมมาดูกันได้ครับช่วงนี้ผมก็จะตกปลากดอยู่ครับยังไม่ได้ลงสปิวยังไม่ได้ไปตีเหยื่อปลอมครับเพราะน้ำมัน ขึ้นครับมันไปตกสปิวแถวลำห้วยแถวนี้มันก็ตกไม่ได้ครับเหยื่อปลอมก็น้ำมันเยอะปลามันขึ้นทุ่งนาหมดอะครับไม่ค่อยกัดครับช่วงนี้ก็จะ ตกปลากดนี่แหละครับ ก็ได้อยู่นะครับเยอะอยู่นะครับตัวใหญ่ด้วย ครับผมยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ